ครับ ส่วนมาหุ้นที่เชียร์วันนี้นะครับ มี 2 ตัว ตัวแรกไทยนะครับ ก็อันนี้เป็นราคาก่อนปิดนะ ที่จะหยุดเทรดไปค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ
อืม
คือเขาปิดไป 3.32 นะครับ ทีนี้กลับมาเทรดเนี่ย มุมมองเป็นยังไง อันนี้มองในเชิงกลยุทธ์แล้วกัน แต่ผมว่าหลายๆคนก็มีทางเทคนิคดูจิตวิทยานิดนึง คือดูราคาก่อนปิด ซึ่งจริงๆผมว่ามันอาจจะเทียบ Apple to Apple ไม่ได้ 100% ขนาดนั้น
อืม
เพราะว่าโครงสร้างของส่วนผู้ถือหุ้นอะไรต่างๆ มันก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะแล้วกัน
ใช่
แต่ anyway เนี่ย ถ้าดูทางเทคนิคมันมีตรงไหนบ้างเนี่ย ผมว่ามันปิดไป 3.32 อันดับแรกเลยผมว่าไม่น่าจะกลับมาเทรดต่ำขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าคนที่เพิ่มทุนไปก็สูงกว่านี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เพราะตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ธุรกิจแย่ขาดทุนเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ใช่ ตอนนี้พลิกกลับมากำไรแล้ว turnaround เรียบร้อยนะครับ
อืม
2 ก็คือ restructure อะไรหมดแล้ว เรื่องโครงสร้างของทุนก็ตอนนั้นคือผู้ถือหุ้น ส่วนผู้ถือหุ้นติดลบเลยนะจริง value ของหุ้นก็คือ0นะ
อืมใช่
ส่วนผู้ถือหุ้นติดลบนะครับ
<chuckles>
ตอนนี้คือมันกลับมาหมดแล้วนะครับ มีการเพิ่มทุนอะไรต่างๆ รู้สึกว่าทุนที่เพิ่มไปก็ 4 บาทกว่า เพราะฉะนั้นในเชิงจิตวิทยาเนี่ยผมว่ายังไงมันต้องเทรดเหนือกว่าไอ้ตรง 4.7
อืม
เพราะว่าคนที่เพิ่มทุนไปขายต่ำกว่านั้นก็ขาดทุนแล้วจะเพิ่มทุนทำไมใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้คือจุดหนึ่ง ส่วนฝั่งที่เป็นกลุ่มแบงก์เขาก็มีแปลงหนี้เป็นทุนทุนเขาจะประมาณ
อืม
2.5 กลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ พวกธนาคารพาณิชย์ที่เขาถือฝั่ง debt มาเนี่ยแปลงมา แต่ว่าเขามี silent period 1 ปี
อืม
นะ เพราะฉะนั้นไม่ได้กังวลว่าทุนเขาต่ำกว่า 2 จุด คือทุนค่อนข้างต่ำอ่ะ 2.5 วันแรกเข้ามาเขาก็ถล่มใส่หรือเปล่า อันนี้ไม่ได้มองตรงนั้นนะเพราะมีแต่
อืม
silent period แล้ว even ต่อให้ผ่านไป 1 ปี ถามว่าธนาคารพาณิชย์เหล่านั้นเนี่ยเขาจะขายทิ้งไหม มุมมองของเราก็คิดว่าไม่น่าจะขายแบบเทกระจาดเหมือนกัน
อืม
อาจจะมีขายบ้างเป็นการบริหารพอร์ตตาม policy แต่ไม่ใช่ลักษณะแบบ divestment ขายทิ้งหมดนะ
ใช่
เพราะว่า 1 ก็คือแบงก์เหล่านี้เขามี relationship กับไทย
อือฮึ
ไทยก็คือเป็นลูกค้าเขานั่นแหละ ลูกค้าสินเชื่อใช่ไหม กู้ โอ้โห ไซส์เขาตั้ง
ต้องใหญ่อยู่แล้ว
เป็นแสนล้านใช่ไหม
ใช่
กู้เงินอะไรเงี้ยก็ได้ดอกเบี้ยนะได้โลนกับไทยเนี่ย
อืม
มาขายหุ้นลูกค้าแบบเทกระจาดเนี่ย มันก็เสียความรู้สึกกัน เขาก็ย้ายเจ้าได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่เรามองว่าต่อให้หลุด silent period 1 ปีไปเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีแรงขายที่เป็นนัยสำคัญ
แล้วที่สำคัญก็คือในช่วง 2-3 ปีที่เขา restructure เนี่ยมันกลับขึ้นมาเป็นกำไรได้จริงก็แสดงว่าธุรกิจมันไปได้ต่อนั่นคือสิ่งที่เชื่อว่าแบงก์เองก็ถือไว้ถ้ากำไรอยู่แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องขายออกมาอาจจะมี manage port อย่างที่บอกก็คือซื้อๆขายๆบ้างแต่การที่เทออกมาหมดเลยน่าจะไม่เกิด
ครับ 2 ก็คือผมว่าถ้าเป็นกองพวกกองทุนเนี่ย อาจจะมีการ rebalance เข้ามาเล่นตัวนี้ได้เหมือนกันนะอาจจะกระโดดเข้ามาเล่นด้วยแล้วก็ตัววายุภักษ์ก็มีถือไทยนะ
อืม อืม
ผมว่าถ้าเขาจะ subsidize หุ้นไทยเขาก็มีวิธีอ้อมๆอยู่ในการที่จะเพิ่มน้ำหนักหุ้นไทยในพอร์ตก็ได้แต่มันมีเหตุผลนะเพราะว่าไทยก็น่าจะเป็นหุ้นที่
อาใช่
Market Cap ใหญ่ซึ่งผมเตรียมมาให้ดูด้วยว่า
อืม
ถ้าเทรดที่ target เราเนี่ย Market Cap มันติด Set 50 อยู่แล้วนะครับแล้วก็
อืม
ใกล้ๆ Top 10 เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าด้วยสภาพคล่อง
ใช่
Market Cap ที่ใหญ่เนี่ยมันเป็น attraction ให้กับ Fund Flow อยู่แล้วนะครับกองทุนก็น่าจะเข้ามาด้วยทีนี้มันมีแนวต้านอะไรอีกเนี่ยถ้าดูแบบคร่าวๆเร็วๆมันก็จะมี
อืม
6.2 7.9 แล้วก็ 8.6 นะครับเป้า Fundamental Analysis 10 เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมว่าจุด threshold ก็คือประมาณ 8.6 เนี่ยเป็นจุดจิตวิทยาที่ค่อนข้างสำคัญมากถ้าทะลุได้เนี่ย ก็ลุ้น10 บาทได้เลยนะครับ
อืม
ก็เป้าเรา 10.4 นะครับส่วนตัวของ EBITDA เนี่ยเขา turn around จากปีโควิดเนี่ยเขาติดลบหมื่นกว่าล้านเลยนะตอนนั้นแล้วก็แต่ตอนนั้นมันหนักกันทุกคนแหละแต่ว่าก็
อืม อืมใช่
EBITDA ติดลบนี่คือหนักมากเพราะว่าคิดดูขนาดบวกdepreciation กับ amortize ไปแล้วเนี่ยซึ่งธุรกิจเนี้ยมันเยอะมากนะยังติดลบเนี่ย
อืม
EBITDA ติดลบคือน่ากลัวนะครับ
<chuckles>
แต่อันนี้พลิกกลับมา turn around แล้วในปี 2025 เนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ 58,000 ล้านนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีละเป็น cash flow เป็นบวกนะครับ ตัวปี 2026 คาดว่ารายได้ก็จะกลับมาโต 6% ปีนี้จริงๆยังทำโตอ่อนๆนะ
อืม
ที่โตได้ถึงแม้นักท่องเที่ยวติดลบเนี่ยแต่ว่าไทยเขาเป็นเรียกว่าเป็น full service airline นะครับจะไม่เหมือน AAV ที่เป็น budget airline
เข้าใจได้
คือ budget airline เนี่ยสัดส่วนของต้นทุนเชื้อเพลิงเนี่ยมันจะค่อนข้างสูง
อืม
ถ้าเกิดราคาน้ำมันมันปรับขึ้นปรับลงเนี่ยมันจะมีผลค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อือฮึ
กับตัว margin ของเขาแต่ว่าไทยเป็น full service เนี่ยเขาก็จะไปเอารายได้จากการให้บริการมากกว่านะครับก็ค่าตั๋วอะไรมันก็จะสูงกว่าสัดส่วนของ sensitivity กับราคาน้ำมันมันก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับอันนี้จริงๆเรามองเป็นข้อดีนะ
อืม
แล้วก็หลังๆมาเนี่ย long haul มากขึ้น
ใช่
นะครับจะเห็นว่า
จะบอกว่าไทยนี่จะมี direct flight ค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับสายการบินอื่นๆเนาะพวกโดยเฉพาะ
ครับ
เทียบกับ budget เนี่ย budget จะวิ่งสั้นๆ
อืม
แต่ว่าไทยเนี่ยจะไปไกลๆแล้วเป็นแบบ เรียกว่า flight เดียวเลยเนี่ยมันก็ทำให้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่คนค่อนข้างชอบนะครับมี direct flight ค่อนข้างเยอะเทียบกับ แบรนด์อื่นๆเนาะ
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแล้วก็ตัวของล่าสุดพี่มนต์ถ้าจำได้ทาง FAA นะครับเขาปรับให้
อา
ประเทศไทยเนี่ยเป็นระดับ Cat 1
อืม
ก็คือสามารถมี flight บินตรงไปอเมริกาได้แล้ว
อืม
อันนี้ก็จากเดิมล่าสุดผมก็บินไปแคนาดาเนี่ยมันต้องไปต่อ
อืม
ที่อื่นนะครับอย่างสายการบินก็อย่างเช่นไป Cathay Pacific ก็บินย้อนไปฮ่องกงทำไมก็ไม่รู้เพื่อบินไปต่อทีนี้สามารถบินตรงได้แล้วนะครับถ้าเกิด
อือฮึ ใช่
demand มันมีนะผมว่าเขาก็ทำ flight บินตรงไปได้เลยนะครับไม่ต้องไป transit ที่อื่นละ
ถ้าเป็น อาจจะ ใครที่ทันการบินไทยสมัยนู้นสมัยสัก10ปีที่แล้วเนี่ย ไทยนี่เป็นหนึ่งในไม่กี่สายการบินที่บินตรงอเมริกา จริงๆนะก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเลือกแรกเลยเวลาที่จะไปอเมริกาเพราะว่าการที่ transit เนี่ยมันเหนื่อยมาก จ่ายเพิ่มนิดนึงแล้วบินตรงทีเดียวเนี่ยมันดีกว่าเยอะนะครับว่าไทยก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งในเรียกว่าเป็น choice หลักแต่ว่าพอมีปัญหาก็ระงับเส้นนั้นไปแล้วก็อเมริกาก็มีปรับอะไรด้วยทำให้เราบินตรงไม่ได้ตอนนี้ปรับกลับมาละเชื่อว่าไทยน่าจะมีโอกาสเปิดเส้นกลับไปบินอเมริกาได้นะครับแล้วเดี๋ยวนี้มันการเดินทางมันง่ายขึ้นอ่ะ
ครับ
เครื่องบินอะไร efficiency ต่างๆมันก็ดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับก็คิดว่ามีโอกาสที่จะทำตรงนี้แล้วก็สนามบิน
อืม
สุวรรณภูมิก็ได้รับอัปเกรดนะก็เหมือนกับว่า ranking ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทางที่FAA ที่บอกก็คือปรับ tier ของเราด้วยภาพรวมๆก็เรื่องของการบินเนี่ยไทยก็เลยได้อานิสงส์ค่อนข้างดีในช่วงที่กลับมาเทรดนี้
ใช่ครับ แล้วปีนี้อย่างที่บอกเราทำยังโตได้ทั้งรายได้แล้วก็
อืม
earnings แม้ตัวเลขนักท่องเที่ยวมันติดลบ year on year อยู่นะ
อืม
ก็คือ long haul เนี่ยแหละ คือจีนที่หายไปเนี่ยหลักๆมันคือจีนเลยนะครับที่มันลง
อืม
year on year แต่ถ้า long haul เนี่ยมันเป็น target ของไทยโดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช่ พวกนั้นโตนะพวกนั้นยังเติบโตได้โอเคอยู่
ใช่ เพราะพวกนี้ก็จะจ่ายค่าตั๋วระดับได้สูงอยู่แล้วนะครับก็
อืม
full service อย่างไทยเนี่ยก็จะตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมยังโตได้ดีอยู่นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องยอมรับไทยเลยคืออาหาร <chuckles> อาหารบนเครื่องนี่ ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับก็เชื่อว่าโดยภาพรวมนี่เป็นจุดที่ดึงดูดคนได้ค่อนข้างดีนะ
ใช่ครับ
ถ้าเทียบกับสายการบินอื่นเนี่ยอาหารของบนเครื่องของไทยเนี่ย
อืม
จะดีกว่าที่อื่นอาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนไทยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ามันจะถูกอาจจะถูกปากมากกว่าแต่ว่าภาพรวมก็คือถือว่าแม้กระทั่งพวกเมืองนอกอะไรรีวิวเขาก็จะค่อนข้างให้เรตติ้งของอาหารเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งเลยของไทย
ครับ แล้วก็ทีนี้มันก็จะมี concern นิดหนึ่งว่าสั่งอย่างไทยเราเนี่ยดีลที่คุยกับสหรัฐต้องซื้อเครื่องบิน
อ่า
ของสหรัฐ Boeing ใช่ไหมครับ
ได้ข่าวว่า100ลำ
อะไรแบบเนี้ยมันเป็นการเอามาแบกช่วยชาติหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราดูตัวเลขแล้วมันก็คืออยู่ในแผนเพิ่มตัว fleet ของเขาอยู่แล้วนะครับไม่ได้มองตรงนั้นเป็น
อืม อืม
concern ที่ใหญ่
มันไม่ได้ซื้อทีเดียวด้วยนะอย่างที่บอกกระจายหลายปีเหมือนกันนะไปเป็น10ปีเหมือนกันนะครับยังไม่ได้รีบซื้อแบบ
ใช่ครับ
หลายๆลำขนาดนั้นแล้วก็เห็นว่าไซซ์นี่เป็นไซซ์ที่ไม่ได้ใหญ่ด้วยไม่ได้เป็นเครื่องแบบ380แบบนั้นแต่เป็นเครื่องแบบเล็กหน่อยนะครับก็อาจจะทำให้ ก็น่าจะช่วยยกระดับไทยได้ด้วยเหมือนกันเนาะเครื่องใหม่
ครับ แล้วก็เรื่อง operation เขาก็เปลี่ยนอะไรค่อนข้างหลายอย่าง lean มากขึ้นนะครับเรื่องของPersonal
ๆอืม
expense ที่เคยเป็นประเด็นก่อนนู่นเลยเนี่ยอันนี้ก็คือปรับอยู่ในระดับปกติแล้วนะครับแล้วก็
ใช่
เรื่องอีกอันหนึ่งก็เรื่องโมเดลเครื่องบินโดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้ก็คือแบบมีหลายโมเดลมาก
อืม อืม
พอมีหลายโมเดล maintenance cost มันก็สูงนะครับอย่างถ้าเป็น
อืม
budget airline เนี่ยจุดหนึ่งที่เขาทำแล้วลด cost ได้ค่อนข้างเยอะก็คือไม่ต้องมีหลายโมเดลเครื่องบินมากนะครับมันจะได้ค่าซ่อมอะไรต่างๆ maintenance มันต่ำอันนี้ก็คือมีการปรับแล้วไม่ให้โมเดลมันเยอะ
อืม ใช่ <chuckles>
เกินไปสำหรับตัวเครื่องบินนะครับเพราะฉะนั้นมัน turn around ในด้านการบริหารอะไรต่างๆด้วยแล้วมันก็สะท้อนออกมาผ่านตัว
อืม
income statement financial performance แล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยเราให้ราคาเหมาะสมที่ 10.4 บาททาง fundamental นะครับอิงระดับ EV EBITDA ที่ 4.2 เท่าสำหรับตัวไทยนะครับในเชิงกลยุทธ์เนี่ยผมว่าก็คือดู ถ้าต่ำ7จุดผมว่า range คือ 6.2 กับ 7.9 แล้วกันอันนี้เทคนิคเลยนะถ้าดูราคาปิดก่อนหน้านี้ทางจิตวิทยา
อือฮึ
ถ้า range นี้ทะลุขึ้นไปได้ดู 8.6 8.6 ทะลุอันนี้ผมว่าสวยมีโอกาสไป
อืม
10 เลยนะครับแล้วก็คิดว่า volume ซื้อขายน่าจะอันดับหนึ่งของตลาดในวันนี้
วันนี้มันจะมี ceiling ไหม
ไม่น่ามีอะฮะคือหรือมันจะสูงมากอะไรเงี้ยมันคงไม่ไปแตะอยู่แล้วแหละนะครับ
อืม โอเค
ส่วน Market Cap นะครับสมมุติถ้าเกิดเทรดที่ valuation เรา ที่ 10.4 ซึ่งหลายๆเราก็เห็นหน้าหนึ่งแล้วหลายๆเจ้าก็มอง
อืม
10 up นะอย่าง bearish หน่อยก็อาจจะอยู่ 7 อะไรแบบนี้นะครับ
อืม
ก็ ถ้าเทรดที่ระดับนี้จริงๆเนี่ยจะอยู่อันดับ 13 ของ Set Index นะครับแล้วก็แน่นอนถ้าอยู่อันดับ 13 ก็ เข้า Set 50 แหละนะครับแต่ทีนี้มันก็จะมีคำถามว่า
อืม
fast track ไหม ก็มุมมองของเราเนี่ยคิดว่าไทยเนี่ยมันเป็นหุ้นที่หยุดเทรดไปนะครับไม่ใช่หุ้นใหม่ที่เข้ามา
อืม
list
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะเข้าเกณฑ์เรื่อง fast track ถึงแม้ว่า market cap จะถึงก็จะเป็นการปรับเข้า Set 50 ตามรอบปกติ
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะเป็นมุมมองของเราแล้วกันที่มองไม่เหมือนตลาด เพราะว่าตลาดก็จะเหมือนลุ้นกันว่าเดี๋ยวถ้าได้เทรดที่เท่านี้เกิน 7-8 บาทก็ได้ fast track อะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้มองตรงนั้นนะครับแต่ด้วย
อืม
potential มันก็ market cap ระดับ 300,000 ล้านนะพี่มนต์ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ
อืม ใช่พอมันอยู่ระดับ13อย่างเงี้ยพวก passive fund เอาตรงๆก็คือมันต้องมีอะ ต้องมีอยู่ในพอร์ตก็คือแปลว่าก็ความต้องการในการซื้อน่าจะเข้ามาพอสมควร
ใช่ครับหรือ Active เนี่ยบางทีเขาก็ต้องคิดเหมือนกันว่า
<chuckles> ใช่
จะแพ้ benchmark หรือเปล่า ก็เลยอาจจะต้องมีใส่พอร์ตมาบ้างนะครับ
อืม
แต่ก็ขึ้นอยู่กับวันนี้ที่ปิดด้วยว่าสูงไปไหมนะฮะสำหรับ Active เพราะว่าเดี๋ยววันที่คำนวณ performance จริงคือมันต้องนับจากวันฐานของไทยวันแรกนะครับ
อือฮึ หุ้นในตลาด มันมี free float ไม่ได้เยอะมาก ใช่ไหม
อันนี้จำไม่ได้พี่มนต์
จำจำนวน free float ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีส่วนหนึ่งก็คือคลังถือ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็ที่แปลงหนี้เป็นทุนก็ถืออยู่ก้อนหนึ่งก็น่าจะอยู่ในตลาดเนี่ยจำไม่ผิดเนี่ย10กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เยอะมากนะครับ
อืม อืม
แต่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือรวมแบงก์แต่แบงก์ที่โดน silent period มันก็จะยิ่งลดลงไปอีกไหม
ก็
ถูกไหมครับ
คุ้นๆว่าตัดแล้วเหลือประมาณสัก10 ได้ถ้า10เนี่ยสมมุติมีหุ้นเกือบ30,000ล้านหุ้น
10 โอ้
ก็เกือบ3,000 ล้านหุ้นอยู่เหมือนกันก็ไม่ได้น้อยแต่ยัง trading ได้พอสมควรเนาะ
ครับแต่โดยทั่วไป Free Float ต่ำมันมักจะทำให้หุ้นขึ้นได้ง่ายนะเพราะ supply น้อย supply ที่ circulate
แต่ด้วยไซส์มันใหญ่อะเนาะ แต่ลองดูว่าดูวันนี้กันอีกทีว่าเป็นยังไงแต่เราเชื่อว่า
นะครับ
น่าจะ active เป็นอันดับหนึ่งได้เนาะ
ครับใช่ครับเชื่อว่าน่าจะเทรดกันมันมือพอสมควรนะครับแล้วก็
อืม
EV EBITDA มาเทียบกันนิดหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดดูสายการบินไทยซึ่งอาจจะไม่ได้เป็น Apple to Apple ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอย่าง BA กับ AAV เนี่ยก็ไม่ได้เป็น Full Service
อาใช่
เสียทีเดียวนะครับแต่มาดูกันให้เห็นภาพแล้วกัน BA เนี่ยเทรด EV EBITDA 6.7 เท่า อันนี้ใช้ forward ของปี 2025 นะครับก็ค่อนข้างสูงสูงกว่าที่เป็น Full Service ระดับโลกเนี่ยอย่าง Singapore Airlines ที่เขาก็ได้อ
อืมั
นดับสูงกว่า Thai Airways นะเพราะฉะนั้น ถามว่าเราตรงนี้เนี่ย ถ้าเทียบเนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้เทรดสูงเท่าเขานะครับแต่ที่ระดับ target price ก็คือ Thai TP นะที่ผมเขียนเนี่ย
อืม
ก็คือ 4.2 เท่า ผมว่าก็แฟร์นะครับ
อืม
คือระดับตรง 10.7 4.2 เท่ามันก็ discount กับคนระดับโลกมาพอสมควรแล้วเหมือนกันประมาณ 2 เท่าเลยนะครับ
จริงๆช่วงก่อนหน้านี้นี่เราก็อยู่ใน tier เดียวกับพวกสิงคโปร์เลยกับ Cathay นะเป็นแบบเรียกว่าสู้กันใกล้ใกล้กันเลยอะไม่ได้ diff กันขนาดนั้นนะครับแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่เรามีปัญหาไปก็ drop ไปนิดหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะกลับมาได้เหมือนเดิม
ใช่ครับ ซึ่ง 4.2 นี่จริงๆ ก็ต่ำกว่าคนอื่นนะอย่างเช่น Cathay ฮ่องกงนะครับ
อืมใช่
Korea Airlines ก็ 4.8 นะผมว่าก็ค่อนข้าง
อืม
achievable กับ story ที่เขา turn around ได้ แล้วก็แก้หลายๆปัญหานะครับ
อืม
ก็ 1.7 นี่คือราคา 3.32 ซึ่งผมว่าไม่น่าจะเทรดที่ EV EBITDA 1.7 เท่านะครับ
อืม ใช่ มัน ดูไม่ได้แล้วล่ะ <chuckles>
ใช่ แล้วก็ AAV เทรด 1.7 อย่างเงี้ย จะให้ไทยเทรดเท่ากัน ผมว่าก็แปลกเกินไปนะครับ
อืม
ยังไงมันก็ควรจะเป็นพรีเมียม ทีนี้มันก็จะมีไอเดียนิดนึงว่า ไทยเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้ตลาดหันมาเทรดกลุ่ม airline ไหมนะครับ
อืม
ก็ผมคิดในเชิงลบด้วยซ้ำนะ ว่า จากเดิมที่มันมีเล่น 2 ตัวหลัก กลายเป็นว่า liquidity มันโดนดูดออก
อืม
ไปเล่นตัวไทยเป็นหลักนะครับ ก็ AAV ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่า
ใช่
EV EBITDA มันจะ 1.7 เท่าก็ตามนะครับ
แล้วจีนก็ต้องยอมรับยังมีปัญหา
ใช่ครับแล้วก็
<coughs>
BA นี้ไม่ต้องพูดถึง ผมว่า เป็น Budget Airline แต่เทรด 6.7 เท่าแล้วด้วยเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ Upside to Downside มันดูไม่ได้น่าสนใจมาก
อืม
เทียบกับไทยที่เข้ามาใหม่ Liquidity แล้วก็ นักลงทุนเข้ามาสนใจนะครับ ผมว่าวันนี้หุ้นไทยน่าจะเด่น แต่ถ้าขึ้นแรงมากมันอาจจะมีแหละ ประเภทเล่น laggard แต่ผมว่าไม่ยั่งยืน
อืม
อาจจะขึ้นตามแค่วันเดียว ก็ระมัดระวังแต่ trading idea ก็คือแบบเป็น ไทยขึ้นแรงแล้วก็เทรด AAV ตามขึ้นมาหน่อยนึง
อืม
อันนี้ก็สำหรับคนที่ดูโอกาสได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ bullish มากแล้วกันเป็น trading idea สำหรับตัวรองๆอย่าง
อืม
AAV นะครับ
ส่วนตัวคิดว่าวันนี้ถ้าใครจับตาเนี้ยน่าเล่นตามนะอันนี้พูดตรง
อืม
น่าเทรดในวันนี้ว่าเชื่อว่ามันต้องวิ่งทั้งวันแหละ
ครับ
แล้วก็ดูว่าไปชนตรงนั้นหรือเปล่าถ้าชนจริงก็อาจจะต้อง take profit หรืออะไรกันอีกทีนึงแต่ว่าวันนี้น่าเข้าไปลุย <chuckles>
ครับแต่ถ้าที่ 10 บาทก็ควรขายนะใกล้ๆ
อืม
10 ก็คือควรขายแล้วนะครับ
ใช่ๆ เปิดมาคงไม่กระโดดขนาดนั้น
เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ
<chuckles>
อย่างที่บอกก็ดูภาพจิตวิทยาที่ผมให้เลย
อืม
range ตั้งแต่6ถึง7ก่อน 7 ทะลุไป
ครับ
8.6 ทะลุ 8.6 ก็ลุ้น 10 เลยนะครับ
อืม
ก็ดูอันนี้ภาพเป็น snapshot แล้วกัน แต่ว่าฟังที่พี่อาร์ตเล่าให้ฟังได้นะครับ เผื่อ ไม่ขอลงรายละเอียดเพราะมันเยอะมากนะครับเราเทียบให้ทั้ง
อืม
EV EBITDA ทั้ง PE นะครับ แล้วก็Dividend yield กับเป็น global peers เลยนะครับ
อืม
ก็จะเทียบกับ ประเทศอื่นๆด้วยไม่ได้แค่สิงคโปร์หรือว่า Cathay นะครับ อันนี้ก็ให้แปะให้ดูเหมือนกัน แต่ว่าภาพให้ดูเร็วๆเนี่ยทางด้านขวาจะเป็น growth rate นะครับ จะเห็นว่ามันจะค่อยๆโตเร็วขึ้นนะครับในปี 2026 2027 ซึ่งปีนี้จริงๆยังโตอยู่นะ
อืม
ไม่ว่าจะ revenue แล้วก็EBITDA หรือ net profit ก็ตามนะครับ ท่ามกลางสภาวะที่จริงๆนักท่องเที่ยวติดลบ
อืม
ก็เป็นอย่างที่บอกว่า ผมว่านี่ก็คือจุดแข็งแหละที่เขาได้ประโยชน์จากนักท่องเที่ยว long haul ที่มามากขึ้นนะครับ
อันนี้น่าสนใจที่ถ้าดูรายได้ปี26เนี่ย มันจะแซงก่อนโควิดแล้วนะ ก็คือแสดงว่ากลับมาเต็มตัวแล้วก็ growth ไปต่อด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เชื่อว่าไทยคือ turnaround แบบของจริงนะครับ